บอกว่าอาจารย์วันชัยตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจาก หน้ามือเป็นหลังมือเลยไม่ทราบมันเป็นยังไงครับผมอาจารย์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
มันไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือนะ มัน360องศาเลย ถามว่าทำไมเปลี่ยน คือ ผมนี่ต้องยอมรับตรงๆนะ อยู่กับความขัดแย้งมาเนี่ยเกือบ20กว่าปีเห็นปัญหาบ้านเมืองเห็นการทะเลาะชุมนุมเสื้อแดงเสื้อเหลืองกปปสทะเลาะกันอภิปรายห้ำหั่นกันยังจะฆ่ากัน คุณว่ามันอึดอัดไหม
แน่นอนครับ
คนในครอบครัวก็แตกกันประสานสั้นเซนความคิดในหมู่บ้านในตำบลในประเทศบ้านเมืองก็ไม่ได้เดินไปไหนเลย ผมอยู่ในวังวนนี้ ทั้งในสภาทั้งนอกสภา รู้สึกอึดอัดมาตลอด แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ความขัดแย้งจนกระทั่งความแตกแยกมันไปทั่ว หัวระแหงของแผ่นดิน มันเกิดจากนักการเมือง เกิดจากการเมือง นักการเมืองทะเลาะกันเรื่องอำนาจแย่งอำนาจแบ่งเป็นสีแดงแบ่งเป็นสีเหลือง เมื่อนักการเมืองมันทะเลาะกันมันก็แบ่งประชาชน นักการเมืองห้ามหันกันก็ดึงประชาชนมาห้ามหัน ดังนั้นเนี่ย ผมก็ยืนอยู่อีกซีกหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ตรงข้าม กับเสื้อแดงยืนอยู่ตรงข้ามกับนปช. เพราะฉะนั้นเวลาเขามีชุมนุมเสื้อเหลืองเราก็ไปชุมนุมอาจจะไม่ใช่แกนนำแต่เป็นคนประเภทเชียร์ พอเขามีกปปส.ชุมนุมผมก็ไปชุมนุม อาจจะต้องขึ้นเวทีบ้างทำรายการทีวีอะไรบ้าง ก็ไปในทำนองนั้น เราอยู่ในกระบวนการของความขัดแย้ง ซึ่งเราก็อยากชนะ เราก็อยากห้ามหันกับอีกฝ่ายหนึ่ง จนวันหนึ่งเขาเกิดการรัฐประหาร เราก็คิดว่า บ้านเมืองมันคงจะสงบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ครับ
เราก็เผอิญ ได้รับแต่งตั้งให้ไปเป็นสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนสวอยู่กับเผด็จการ5 ปี เผด็จการที่ล้มประชาธิปไตย แล้วก็อยู่กับประชาธิปไตยแบบครึ่งใบอีก4 ปีถ้าจะว่ากันแล้ว9 ปี ผมรู้เช่นเห็นชาติของเผด็จการ คิดว่าคนที่มาจากการรัฐประหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มาจากครึ่งใบมีสว250มันจะช่วยแก้ปัญหาให้กับประเทศได้ จะปฏิรูป เรื่องต่างๆตามที่เขาประกาศไว้ ไม่ว่าจะปฏิรูปการเมือง ไปไปมามาคุณเห็นไหม ปฏิรูปการเมืองก็เหมือนเดิมยังยุ่งเหยิงยังซื้อสิทธิ์ขายเสียงบ้านเมืองไม่ได้ไปไหนวนอยู่ในลูปเดิม เรื่องใหญ่ๆที่ควรจะปฏิรูปโดยการรัฐประหารและประชาธิปไตยครึ่งใบ คุณว่ามันไปไหนไหมวนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ย เราเห็นเลยว่าการปฏิรูป สักแต่ว่าอ้าง
อืม
เพื่อให้ตัวเองดูดีมีอำนาจอยู่ แต่อำนาจนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรโครงสร้างใหญ่ๆของบ้านนี้เมืองนี้ คุณรู้สึกว่าเราผิดหวัง แล้ว เวลาเลือกตั้งแล้วก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่อีก แล้วเลือกตั้ง2 ครั้ง ก็ยังแพ้พรรคเพื่อไทยอยู่อีก
ครับ
เห็นไหม ก็แปลว่า ปฏิวัติมาอยู่ในอำนาจยาว ไม่สามารถที่จะได้ใจของพี่น้องประชาชนเลย อำนาจเบ็ดเสร็จที่คิดว่าจะทำโน่นทำนี่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย ผิดหวังจริงๆนี่พูดจากใจเลยไม่ใช่ว่าเขาหมดอำนาจจากเผด็จการและเพิ่งจะมาพูดสรุปแล้ว เผด็จการก็ดีประชาธิปไตยครึ่งใบก็ดีหวังว่าจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้าหวังว่าจะแก้ปัญหาของประเทศ ไม่ได้เรื่องอะไรทั้งสิ้น ถ้าเผด็จการมันดีจริง พลเอกประยุทธ์ต้องไม่ให้มีการเลือกตั้ง ต้องให้มียึดอำนาจโดยตลอดแต่นี่แสดงว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเผด็จการนี่มันไปไม่รอด จบเผด็จการต้องเลิก ไอ้ระบบแต่งตั้งต้องเลิก ไปไม่รอดแน่นอนสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนแปลงก็คือมีประชาธิปไตย ก็เขาก็มีการเลือกตั้งกันมาได้รัฐบาลเศรษฐามา ตอนที่ได้รัฐบาลเศรษฐามาผมบอกตรงๆว่าผมเปลี่ยนวันที่มีการโหวตให้คุณเศรษฐา โหวตให้กับพรรคเพื่อไทย แล้วผมเปลี่ยนแบบ360องศาเลย ทุกพรรคการเมืองสายสีเขียว ก็บอกให้สวโหวตให้เพื่อไทย
ครับ
ทั้งที่มันคนละมุมคนละข้างเลยนะสีเหลือง ก็โหวตให้ เพื่อไทย มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเมื่อนักการเมืองปรองดองกันได้บ้านเมืองมันคงต้องเดินต่อไปได้ด้วยดี การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันมันน่าจะลดน้อยถอยลงและมันน่าจะหมดไปในที่สุด เนี่ย คือการปรองดองที่เป็นรูปธรรมที่ผมเรียกร้องมานาน แล้วมาเห็น คือในวันที่มีการโหวตให้เพื่อไทยนี่แหละผมจึงเหมือนกับดวงตาเห็นธรรม บรรลุปัจจุสมัย แล้วผมจึงเปลี่ยนเลยหนึ่งไม่เอาเผด็จการแน่นอน สองเอาประชาธิปไตยใครที่มีเสียงข้างมากเมื่อเพื่อไทยเขารวมได้เสียงข้างมาก ผมเชียร์ผมสนับสนุน ผมไม่ได้เป็นสาวกไม่ได้เป็นบริวารไม่ได้เป็นลูกน้องคุณทักษิณไม่ได้เป็นอะไรกับใครทั้งสิ้น แต่ผมมาด้วยใจเปลี่ยนด้วยใจเพราะหวังว่า จะให้บ้านเมืองมัน รองดองสมานฉันท์ลดความขัดแย้งลงให้ได้ แล้วก็สนับสนุนกับทุกพรรคการเมืองที่เขาร่วมกันเป็นรัฐบาล นี่คือ วันชัย สอนศิริเปลี่ยนเพราะอยากให้บ้านเมืองเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะไม่อยากให้ประชาชนมาทะเลาะกันเหมือนเก่าและเปลี่ยน ต้องการให้บ้านเมืองเดิน ผมจะไม่ยอมจมปลักอยู่ กับความขัดแย้ง จะไม่ยอม เคี้ยวเอื้องอยู่กับการทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนใคร ยังมีอารมณ์ค้าง ใครยังเกลียดคุณทักษิณโกรธคุณทักษิณโกรธเสื้อแดง ก็ช่างหัวมันแต่ผมจบแล้ว เพราะผมคิดว่าคนเราเนี่ย ผิดในอดีตมันผิดกันได้การรัฐประหารเขาเป็นเรื่องเลวเป็นเรื่องกระทำผิดแต่เรายังยอมให้อภัยกันได้ แต่ถ้าผิดแล้วกลับเนื้อกลับตัวกลับใจคุณทักษิณอาจจะเคยผิดเคยพลาดนักการเมืองหลายคนอาจจะเคยผิดเคยพลาด แต่ถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจ และถ้าเขาเข้ามาโดยระบอบ เราก็ต้องสนับสนุนเขา ผมเองสนับสนุนด้วยหลักการว่า เนี่ยคนที่มาเป็นรัฐบาลคุณแพทองธารไม่ว่าคุณเศรษฐาเขามาโดยระบอบ เขาไม่ได้เอาปืนจี้กระบาลใครเข้ามา ขนาดคนเอาปืนจี้กระบาลคุณยังสนับสนุนเชียร์กันแห่แต่ไอ้นี่คนเข้ามาในระบอบแล้วเขารวมทุกพรรคการเมือง ผมไม่เปลี่ยนได้ยังไงผมไม่เชียร์ได้ยังไง นะผมยืนยันเลยครับว่า ผมเปลี่ยนและเชียร์เพื่อ ประชาธิปไตยเพื่อต้องการให้บ้านเมืองเดิน และ ไม่ยอมจมปลักอยู่กับความขัดแย้งเหมือนที่คนบางคน